สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่โครงการ Baan Suetrong พรีเมียมบางบัวทอง 340 นะครับโดยที่วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูกับแบบบ้าน BLISS นะครับในซีรีส์ใหม่ JAPANDI นะครับโดยที่แบบบ้าน BLISS นะครับก็คือบ้านที่อยู่ข้างหลังผมนี้เองนะครับเป็นบ้านที่เน้นโทนสีเข้มนะครับเทาดำขาวเน้นความเท่นะครับจะเห็นว่าหน้าบ้านเขาเนี่ยออกแบบให้มีความกว้างนะครับแล้วก็หน้าต่างเนี่ยสูงมากเลย เพิ่มความสว่างความโปร่งโล่งให้ภายในบ้านครับ BLISS เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ 2 ชั้นนะครับพื้นที่ 60 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 205 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอนนะครับแบ่งเป็น 2 ห้องนอน master และ 1 ห้องนอนชั้นล่าง มี 3 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องรับประทานอาหารและส่วนครัวและที่จอดรถ 2 คันครับ บ้านทุกหลังนะครับออกแบบแบบ Eco Concept นะครับก่อสร้างด้วยอิฐมวลเบานะครับทั้งทนความร้อนนะครับทนไฟนะครับกันเสียงนะครับแล้วก็ยังง่ายต่อการปรับเปลี่ยนรูปแบบบ้านนะครับในกรณีที่ใครเนี่ยอยากจะปรับบ้านให้มีความเป็นตัวเองมากขึ้นนะครับโครงหลังคาสำเร็จรูปนะครับออกแบบและติดตั้งโดยผู้เชี่ยวชาญจาก SCG นะครับมีแผ่นสะท้อนความร้อนนะครับทำให้ภายในบ้านเนี่ยไม่สะสมความร้อนและประหยัดพลังงานมากๆเลยครับนอกจากนี้นะครับสีผนังทั้งภายในและภายนอกอาคารนะครับเป็นสีจาก TOA นะครับปราศจากสารประหลอดและสารตะกั่วนะครับทำให้ปลอดภัยต่อผู้อยู่อาศัยทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่รอบตัวบ้านกันดีกว่านะครับตรงนี้นะครับเป็นที่จอดรถที่กว้างมากนะครับจอดได้ 2 คันนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมีห้องเก็บของใต้บันไดนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันกว้างมากครับ โอ้โห กว้างมากจริงๆ คือผมนึกว่าเป็นห้องนอนได้อีกห้องนึงครับเนี่ยเผลอๆเรียกได้ว่าโครงการนี้มี 4 ห้องนอนหรือเปล่านะครับ แล้วห้องเก็บของตรงนี้นะครับอยู่ติดกับที่จอดรถนะครับ หมายความว่าเราสามารถจอดรถตรงนี้นะครับเราก็เอาของชิ้นใหญ่เนี่ยมาเก็บในห้องเก็บของได้เลยนะครับ สะดวกสบายมากๆเลยครับ บ้าน BLISS นะครับมีทางเข้า 2 ทางนะครับ ทางเข้าแรกนะครับเป็นประตูตรงนี้นะครับอยู่ติดกับที่จอดรถนะครับ สามารถซื้อของมาครับลงจากรถแล้วก็เดินเข้าห้องครัวได้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ เป็นประตูบ้านที่อยู่ติดกับห้องนั่งเล่นหรือว่า living room นะครับ ฝั่งนี้ครับ นี่ดูนะฮะ อันนี้ก็คือห้องนั่งเล่นหรือ living room นะครับ จะเห็นว่าตกแต่งสไตล์ Japandi นะครับ ผสมผสานทั้งความเป็นญี่ปุ่น แล้วก็สแกนดิเนเวียนเข้าไว้ด้วยกันนะครับ บ้าน BLISS นะครับเขาติดตั้งแลนเอาไว้ให้ 5 จุดนะครับ รองรับ smart home นะครับ สามารถสั่งการเปิดปิดสิ่งต่างๆในบ้านนะครับ ผ่านเสียงหรือว่าผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็น living room ใช่ไหมครับ แต่จะเห็นว่าเป็นพื้นที่ open space นะครับที่เชื่อมโยงไปสู่ส่วนรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็ส่วนครัวด้วยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าหน้าต่างของที่นี่นะครับเป็นหน้าต่างไวนิลแบบ tall นะครับคือสูงมากๆนะครับ ลากยาวมาจนถึงตรงพื้นเลยนะครับ ก็จะได้รับแสงจากภายนอกเต็มที่นะครับ บ้านก็จะดูโปร่ง แล้วก็ดูโล่งครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ส่วนทานอาหารเนี่ยอยู่ติดกับด้านข้างบ้านนะครับ ที่มีประตูกระจกบานใหญ่นะครับ เปิดออกมาเราจะเห็นว่า พื้นที่ด้านข้างบ้านตรงนี้เนี่ยเชื่อมโยงเข้ากับพื้นที่ของสวนทานอาหารนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะจัดปาร์ตี้ หรือว่าใครก็ตามนะครับที่อยากจะใช้พื้นที่นอกบ้านให้เต็มที่เนี่ยบ้าน BLISS เนี่ยเขาก็ตอบโจทย์ตรงนั้นไว้ด้วยครับ ส่วนถัดไปนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับสามารถทำเป็นห้องครัวได้นะครับ ก็จะกลายเป็นห้องครัวแบบเปิดนะครับที่เชื่อมต่อไปทั้งส่วนกินข้าวแล้วก็ส่วนห้องนั่งเล่นนะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นส่วนซักล้างนะครับที่กว้างมากครับ แล้วก็เขาได้ลงเสาเข็มที่พื้นเอาไว้ให้แล้วนะครับ แปลว่าลูกบ้านนะครับสามารถต่อเติมได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับยังสามารถทำเป็นครัวไทยได้ด้วยครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับเป็นห้องนอนของชั้น1นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูพื้นที่กันก่อนนะครับ จะเห็นว่ากว้างขวางมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะปรับห้องนอนนี้เป็นอย่างอื่นเนี่ยก็สามารถปรับได้ตามอิสระเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีผู้สูงอายุเนี่ยก็เหมาะกับการที่ให้ผู้สูงอายุนอนอยู่ชั้นล่างนะครับ จะได้ไม่ต้องปีนบันไดขึ้นไปบ่อยๆครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีห้องน้ำของสำหรับแขกนะครับ อยู่ที่ชั้น1นะครับที่มีการแยกส่วนแห้งแล้วก็ส่วนเปียกเอาไว้ชัดเจนครับ ชั้น2นะครับพอเดินขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอกับห้องโถงตรงกลางนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยความจริงสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมเนาะหรือตามความชอบของแต่ละคนนะครับ ว่าจะทำเป็นยังไงแต่ตรงนี้เนี่ยเขามีไอเดียการออกแบบนะครับ ที่เขาออกแบบเป็นตัวอย่างให้เราดูไว้นะครับ ผมชอบมากเลยมันดูมีความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะตรงนี้ก็เป็นแบบที่เก็บของนะครับที่สามารถเก็บของด้านล่างได้นะครับ เรียกได้ว่าใช้ประโยชน์จากพื้นที่อย่างเต็มที่นะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็มีตู้ต่างๆนะครับ ด้านขวาตรงนี้นะครับเป็นห้องนอนเนาะความจริงมีห้องนอน 2 ห้องเลยนะครับ เป็น Double Master Bedroom นะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องข้างขวากันก่อนนะฮะ จะเห็นว่าห้องนะครับกว้างมากเลยความกว้างของห้องเนี่ยตั้งแต่ด้านหน้าบ้าน ยาวไปจนถึงสุดของหลังบ้านเลยนะครับ ก็มีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวางมากๆนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีระเบียงนะครับ Master Bedroom ทั้ง 2 ห้องเนี่ยมีระเบียงส่วนตัว แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวข้างในนะครับ สามารถใช้ห้องน้ำในห้องนอนของตัวเองได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องกันดีกว่าครับ ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับก็กว้างไม่แพ้กันนะครับ มีพื้นที่ตั้งแต่ส่วนของหน้าบ้าน ยาวไปจนถึงสุดหลังบ้านเลยนะครับ จะเห็นว่าด้วยความกว้างนี้นะครับทำให้เราสามารถแบ่งพื้นที่ได้นะครับ มีพื้นที่ของส่วนเตียง แล้วก็อาจจะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่สามารถตั้งเป็นโต๊ะทำงาน หรือว่าโต๊ะเรียนหนังสือ ใครที่มีลูกๆนะครับก็สามารถให้ลูกเนี่ยเรียนออนไลน์ที่ห้องนอนตัวเองได้เลยครับ สะดวกมากๆเลยครับ ชั้น 2 นะครับ แล้วก็ห้องนอนชั้น1เนี่ยปูพื้นด้วยกระเบื้อง SPC ลายไม้นะครับ ซึ่งทนรอยขีดข่วนแล้วก็กันน้ำไม่บวมชื้นครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของบ้านนี้นะครับ ก็คือเพดานที่สูงนะครับ สูงกว่า 2.65 เมตรนะครับทำให้ระบายอากาศได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็เพิ่มความหรูดูดีนะครับ ด้วยฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับ แถมพื้นของชั้น1นะครับยังปูพื้นด้วยกระเบื้องกรานิโต้ทั้งหมดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้นะครับเราก็ได้เห็นแบบบ้านของ BLISS แล้วนะครับจะเห็นว่าตอบโจทย์ทั้งเรื่องของดีไซน์ฟังก์ชันนะครับแถมยังมีเทคโนโลยี smart home นะครับทำให้สะดวกต่อผู้อยู่อาศัยอย่างมากเลยครับแต่ว่าจะให้ดีนะครับผมว่าทุกคนนะครับควรจะมาดูบ้านจริงนะครับที่โครงการ Baan Suetrong พรีเมียมบางบัวทอง 340 นะครับสามารถติดต่อโทรเข้ามาขอดูบ้านได้นะครับที่เบอร์ 1104 กด 1 นะครับหรือว่าสามารถทัก inbox ไปที่ Facebook ของ Baan Suetrong ได้เลยครับ วันนี้นะครับก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับครั้งหน้านะครับผมจะพาทุกคนไปดูแบบบ้านจริงของบ้านชามของโครงการ Baan Suetrong พรีเมียมบางบัวทอง 340 นะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ